อ่า นะฮะภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ อันนี้ไลฟ์แต่ ทางเพจนะฮะไม่ได้ไลฟ์ YouTube ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าใช้ไม้กันสั่นนะแล้วก็เดินอยู่นะครับไม่สะดวกที่จะไลฟ์ทั้งสองตัวนะฮะเดี๋ยวภาพจะสั่นไหวนะครับ ในขณะที่นะครับขบวนนะครับก็จะเป็นรถของทางโรงพยาบาลนาแกนะครับพี่ๆจากโรงพยาบาลนะฮะมาคอยดูแลสุขภาพหลวงตาแล้วข้างหลังก็จะเป็นรถของเจ้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างนะครับ สว่างกำแพงเพชรนะฮะหลายๆจุดหลายๆอำเภอนะฮะมาช่วยกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับเช้าวันนี้นะฮะผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะฮะ สาธุครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ อ้าวเงยหน้าเลยครับวางโทรศัพท์ก่อนวางโทรศัพท์กับพื้นก่อนจ้ะเออวางก่อน สาธุนะฮะ วางโทรศัพท์ก่อน อ่ายืดตัวตรงพนมมือขอพรเลยครับสาธุครับ อันนี้จับนะครับจับสองมือเลยจับตรงน้ำเลยจ้ะอ่าจับเลยนั่นแหละจ้ะอ่าจับสองมือเลยจ้ะ อ่านี่ยกสองมือเนี่ยแหละจับสองมือเนาะประเคนของพระต้องสองมือนะฮะ ยกน้ำคอยเลยครับยกน้ำเลยนะยกน้ำครับ ยกสองมือเลยครับอ่าพนมมือเลยครับยืดตัวตรงนะ สาธุ อ่านี่ภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะ เหยียบมาหน่อยเหยียบมาตรงรถหน่อยเดี๋ยวอ้อยไปโดนท่านเหยียบตรงนี้อ่านั่งนี้นั่งนี้เออนั่นแหละ มีอ้อยโดมานะครับมาโผล่มา <laughs> เมื่อกี้ถ้าไม่ขยับมาเสร็จเลย <laughs> เรื่องใหญ่เลย อ้าวโอ้นะครับยกน้ำเลยครับยกน้ำคอยเลยครับยกน้ำคอยเลย อ่าแม่จับให้แม่จับด้วยให้แม่จับด้วยนะให้แม่จับด้วย อ่าให้แม่จับด้วยครับสาธุ อ่าหลวงตาให้ให้เอานมมากินเป็นมงคลนะครับโอ้สาธุครับ นี่หลวงตาท่านก็เห็นคุณยายนะฮะมาขวางลูกขวางเข้าไปข้างในหน่อยเข้าไปข้างใน หลบเข้าข้างในลูก ก็เหลือประมาณหกสิบเมตรนะหลวงตาบุญชื่นก็จะเดินถึงนะครับเขตบ้านมอสมบัตินะฮะ บริเวณปั๊มบางจากนะฮะบ้านมอสมบัติ
ตอนนั้นมอสมบูรณ์ตอนนี้มอสมบัติ
อ่านี่มอสมบัติ บ้านมอสมบัตินะฮะตำบลสักงามนะครับ บ้านมอใช่เป็นมอมอหมดเลย
อันนี้มอสมบัติ
ครับนี่มอสมบัตินะหลวงตาท่านก็กำลังมองป้ายนะครับเนี่ย
มีแต่ของ
ครับมอสมบัตินะก็เป็นสหกรณ์นิคมนะครับ
มอแปลว่าเนิน
เนินเนินขึ้นเนินขึ้นเขาแล้วขึ้นมอ
เดียวกันเนาะ
ใช่
แม่ภาคอีสานว่าต้องขึ้นเนินเลย
อ่าอนุโมทนาบุญนะครับอ่ายกน้ำคอยเลยจ้ะยกเลยยกเลยเลยยกยกให้เขาเลยสองอันด้วยอีกอันหนึ่งยกด้วยเลย เออยกให้เขาเลยลูกเออนั่นแหละเก่งมากลูก
สูงเลยค่ะ
เออเก่งมากเลยสาธุ เออสาธุ ขณะนี้นะครับหลวงตาท่านเดินผ่านหน้าปั๊มน้ำมันบางจากนะฮะสหกรณ์คลองสวนหมากจำกัดนะฮะ นี่ครับข้างหน้านี่ก็นั่งรอกันเต็มเลยนะฮะ อ่าก็ไม่มีบ้านคนแต่ว่าก็จอดรถกันนะฮะนั่งรอกันตลอดแถวนะฮะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุครับ โมทนาบุญทุกท่านนะครับยกยกยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น อ่า สองมือนะครับสองมือ อ่ายกเลยครับยกเลยโทรศัพท์วางเลยจ้ะวางเลยโทรศัพท์วางเลยครับ ยกสองมือครับยกสองมือเลยจ้ะยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยสาธุ ยกยกไหวไหมยกไม่ไหวจับสองจับสองมือจับ
ได้ยกยกยก
อ่าจับเลย
ยกเลยครับ
นั่นแหละครับสาธุ
แท่งน้ำยกขึ้นเลยครับแท่งน้ำดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างท่านยกแท่งน้ำขึ้น
ยกคอยเลยยกคอยโทรศัพท์วางถอดหมวกโทรศัพท์วางถอดหมวก ถอดหมวกด้วย นะฮะ ตอนนี้ท่านก็เดินผ่านหน้าปั๊มน้ำมันบางจากนะนิคมสหกรณ์คลองสวนหมากนะครับ